วันเนี้ยมันเป็นวันเอ่อพรุ่งนี้เป็นวันเกิดไอ้นุกใช่ไหมอยากจะซื้อของขวัญให้มันมึงว่ามันชอบอะไร
อืม
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเออ
เพราะว่าตุ๊กตา
ก็สมมติว่าถ้าเราจะเลือกเนี่ยเนี่ยเซตเนี้ยแกว่ามันจะเอาไหมถามคนดูก่อนดีกว่าว่าคนดูคิดว่าไงครับใครคิดว่าจะซื้อชุดว่ายน้ำกดบวกหนึ่งหรือว่าจะซื้อ Care Bear กดบวกสองแต่จะให้ซื้อแคร์หลุยแคร์หลุยกดบวกสาม
ใช่แบบ
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านวันนี้เรามาบุกบ้านเพื่อนเลิฟอีกแล้วไม่ได้เจอกันนานสมัยประมาณยี่สิบกว่าปี
โอ้โหนานเกิน
โคตรเวอร์เลยเวอร์เวอร์จัดเลย
อ๋อนานนานเกินเหรอเอ้ยเอาง่ายๆเลย
อันนี้เดือนเพิ่งเดือนเพิ่งมาเดือนที่แล้ว
คือต้องบอกเลยว่าวันเนี้ยมันเป็นวันเอ่อพรุ่งนี้เป็นวันเกิดไอ้นุกใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือมันยังไม่ตื่นมาเป็นอะไรมาวะแบบคือมันเมาหรือว่าไงมึงพาไปเลี้ยงมันเหรอแฮงเหรอ
อ่า แฮงใช่ มึงก็ไปไม่ใช่หรอ
สายเฮลสายเฮล
ก็รู้ว่าสายเฮลแหละแต่ทีเนี้ยคือกูเนี่ยอยากจะซื้อของขวัญให้มันมึงว่ามันชอบอะไร
อืม
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเออ
เพราะว่าตุ๊กตา
แค
ตุ๊กตาตัว
ตุ๊กตาเหรอ
แบร์แคแบร์
ตัวตัวเออแคป
แค่แบะแค่แบะแค่แบะ
เอ้ยใช่เหรอเอ้ยมีแต่คนบอกว่า
ใช่
Care Bear ว่ะเอางี้
สีฟ้าเปล่าชอบสีฟ้า
อุ้ยไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ใช่สีฟ้าน่าจะสีฟ้า
ได้สีฟ้าเลยเหรอ
น่าจะสีชมพูไม่ก็สีม่วง
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ใช่เหรอ
สีฟ้าสีฟ้า
เฮ้ยสรุปสรุปนี่ใครเป็นเมียใครเป็นผัวใคร
สีฟ้า
กูไม่รู้อันนั้นเป็นน้องไม่ใช่แฟนกูไม่รู้
เป็นผัวคนไหนเนี่ยกู อ๋อ
สีฟ้าสีฟ้า
เฮ้ยเอา
ถ้าเป็นแฟนกูต้องรู้ว่านี่ไม่ใช่แฟนไม่รู้
เอาง่ายๆเลยกูกูเนี่ยมากับเมียใช่ไหมแล้วแบบว่ากะว่าจะไปหาซื้อของขวัญไม่รู้จะซื้ออะไรเดี๋ยวจะยืมยืมตัวไอ้หลุยซะหน่อย
อ่า อ่า
ชวนไปซื้อหน่อยว่าเฮ้ยแบบจะซื้ออะไรดีแต่ว่าการซื้อในวันนี้ของเรากูมีงบอยู่ประมาณแสนหนึ่ง
อืมกี่บาทนะ
แสนหนึ่ง
โอ้โหมึงให้เยอะกูกูยิงเนี่ย
อ่ะใช่เหรอ
กูให้เมียกูแค่สามหมื่น
โอ้ย เฮ้ยแต่มันก็เยอะกูอีกเอาง่ายๆเลยทุกคนก็วันนี้เราไม่ได้เจอเพื่อนมานานแล้วแต่ว่าคือเราเนี่ยอยากจะชวนเพื่อนไปแต่ว่าเพื่อนเราต้องแบบว่าเตรียมเตรียมอยู่กับเมียใช่ไหมเตรียมคงเตรียมของว่าเดี๋ยวก็ต้องเดินทางพรุ่งนี้แล้วนะครับผมทุก
ใช่
ใช่
คนก็วันนี้เจอกันหลายคนมากแบบไม่ได้เจอนานเลยไอ้นี่ก็เพิ่งไปบวชมาไอ้นี่ก็แบบอ่ะไหนไหนโชว์หน่อยทำฟันไหนยิงฟันหน่อย
ยีฟ้านะยี
ไม่เอา
อะ ไอ้หลุย
เอาเลยยิ้มไหมเออ
เราจะได้ไปเปลี่ยนชุดไอ้เหี้ยกู
ไม่เอา
เอ้ย
เดินทางมาไกล
ใส่ของปลอมมา
ไม่ใช่หลุยไม่ใช่หลุยมันมันไม่กล้าโชว์หน้าเพราะมันจะเป็นท็อปโคราชท็อปโคราช
อะไร
ไว้
อุ้ย
ไอ้ต๊อบไปไกลๆกูดิ
ตอบ
เฮียมึงไปอะไรเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่ามันไม่อยาก
เออเอาไงหลุย
มึงเรียนพี่
โชว์หน้า
ไม่ไม่ก็ผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
กูมาเนี่ย
เพราะมันอยากเป็นท็อปโคราช
มา
มึงไม่
มันบอกผม
มึงจะไปมึงจะไปจะไปตอบ
เรียนพี่กูมาไปไกลกูดิเนี่ย
มันบอกผมว่ามันอยากเป็นท็อปโคราช
มึงจะไปตอบ เอาดีๆพูดจริงปะเนี่ย
ไม่คือผมอยากแบบตัวละครลับไง
ไปไปไปอย่าไปมาอยู่ใกล้กูนะกูบอกของนะเดี๋ยวกูซวยไม่เกี่ยวนะมึงไม่รู้จักกับมันนะ
อ๋อ อยาก อยาก อยากไปตอบโคราชเหรอ
มันบอกว่าอยากอยากเป็นท็อปโคราช
อุ้ยคือบอกเลยว่าถ้าได้ยินได้ยินเสียงหลุยนี่เป็นไงผู้หญิงน้ำเดินไหม
เอาไว้ต๊อบ
น้ำแตก
แล้วมึงขอจับนมเขาเนี่ยมึงมึงอะไรของมึงเนี่ย
เอา ไอ้หลุยนี่และล่าสุดบอกว่าให้กูรีบมาใช่ไหมมันบอกว่ามันอยากจะไปเดินเดอะมอลล์อันนี้กูไม่ได้ชวนนะมันบอกว่าพี่ฟิล์มรีบมานะผมอยากไปเดินเดอะมอลล์เออ
ใช่หรอ โอ้โหสุดยอด
มึงอยากไปเจอใครเปล่าเดอะมอลล์เนี่ย
ไม่อยากโสด
อุ้ยไม่อยากแต่โปรโมทนะ
แต่ไปไปเคลียร์เขาห้าสิบทูนี่ไม่ได้นะอย่าไปนะ
พูดก็พูดเกินโอเคเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปที่อ่าไปไหนนะสรุปไปไหน
ไปเขาใหญ่
ไปเขาอีกเขาเลย
ไม่ใช่
อ๋อไปเที่ยววัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเขาใหญ่ไปเดอะมอลล์ก่อน
วันนี้ไปเดอะมอลล์ก่อน
เออเออเดี๋ยวนี้ไปเดอะมอลล์ก่อนเออเดี๋ยวเจอกันปะ
อ่ะเดินเดินเที่ยวกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วใช่ไหมไอ้หลุย
ใช่พี่
ไอ้หลุยลูกรักนี่คือต้องบอกเลยว่าพี่หลุยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมาซื้อเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช่พี่
มึงจะหลบทำไมเนี่ยมึงโชว์ตัวไปหน่อยดินี่
โชว์อะไร
โชว์ตัวไปหน่อยดิเอาง่ายๆเลยนะครับคือต้องบอกเลยว่าหลุยเนี่ยเหตุผลที่มันมานะมันไม่ใช่เพราะอะไรเลยมึงมาทำไมมึงพูดไปดิ
มาซื้อของ
มาซื้อของหรือมาดูอะไรแพรหันไปข้างหลังนู่นแพรหันไปนู่นนู่นนู่น
มาซื้อของ
แหมหลุยไอ้หลุยเขินเลยอ่ะเฮ้ยเอาง่ายๆเลยมึงคิดว่าเนี่ยพี่มึงเนี่ยพี่สาวมึงเนี่ยเขาว่าเขาจะชอบแบบแนวไหนวะของขวัญวันเกิดเนี่ย
ไม่รู้เลยน่าจะแบบพวกบีนี่บอก
อ่ะ มึงเอาจริงเหรอถ้ามึงซื้อบิกินี่อ่ะมันเหมือนใครบางคนนะเมื่อคืนที่กูไปดู stream มาใช่ไหมมันชวนใครบางคนไปทะเลก็ไม่รู้ซื้อไหมเอาไหมแพร
ใคร
ไม่คือมาลีมันตั้งใจแบบว่าอยากจะแบบชวนชวนไอ้นุกไปทะเลหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยตั้งแต่กูคบกับไอ้นุกมานะหมายถึงว่าคบกันเพื่อนนะยังไม่รู้เลยว่านุก
ซื้อ
เชื่อไหมว่าเขายังไม่เคยเห็นน้องใส่บิกินี่เลย
อ่ะ ใช่มึงคิดว่ามันกล้าใส่ไหม
ซื้อพี่ซื้อที่ตรงไหนอะ
แล้วมันจะมีเหรอแต่ว่าเนี่ยที่ที่มาแวะอยู่โซนตรงเนี้ยก็คือว่ามันเป็นโซนของพวกแบบว่าอ่ะเนี่ยพวกตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยถ้าเป็นพวกตุ๊กตาเนี่ยมันไม่ไม่ work ใช่ปะ
อืมโตแล้ว
อ๋อมันโตแล้วเหรอหลุยเอางี้
ใช่พี่ แต่พี่นุ๊กชอบชอบ Care Bear
Care Bear ไหนทางไหนไปดูดิ
นั่นน่ะ
ไปไปเลยไหนอันนี้มันมันแบบว่าเนี่ยเหรอที่เขาชอบกันนะ
ใช่เนี่ย
แกคิดว่าไงมึงคิดว่าไงหลุย
ตอนนั้นอะ แต่ว่าที่บ้านมีอยู่แล้วใช่ไหม
ได้พี่ มีตัวหนึ่ง
ที่บ้านใครซื้อให้มันวะ
พี่นุ๊กซื้อเอง
อ๋อไอ้นุ๊กไอ้นุ๊กซื้อเองเหรอเอาไงดีแพรเราจะเอาไปทั้งตัวไหมแล้วก็ชุดว่ายน้ำอีกตัวหนึ่งแกคิดว่าไง
อืม ก็แล้วแต่
อ่ะไอ้หลุยมึงมึงช่วยกูเลือกดิอ่ะหลุย
ที่บ้านมีสีอะไร
จะเอาสีอะไรให้มัน
ที่บ้านมีสีม่วงพี่ไอ้ยยังมันของพี่บูพี่นุ๊กยังไม่มี
สรุปยังไงเนี่ย
พี่นุ๊กยังไม่มีนี่หว่าลืม
ยังไม่มีเหรอเอายังไม่มีเหรอเอาสีอะไรให้มันดีวะ
ไอ้นุ๊กนุ๊กมันชอบสีม่วงเขาก็ถึงมาใส่ใช้โทรศัพท์สีม่วง
สีม่วงนี่คือมันของของของไอ้บูใช่ไหมไม่ใช่ของไม่ใช่ของนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เนี่ยตัวนี้น่ารักดี
ไหนไหน ตัวไหนงั้นเอางี้งั้นเดี๋ยวกูซื้อชุดว่ายน้ำไปแกล้งมันด้วยแล้วก็ตบท้ายด้วยเจ้า Care Bear ไหมถามคนดูก่อนดีกว่าว่าคนดูคิดว่าไงครับใครคิดว่าจะซื้อชุดว่ายน้ำกดบวกหนึ่งหรือว่าจะซื้อ Care Bear กดบวกสองแต่จะให้ซื้อแคร์หลุยแคร์หลุยกดบวกสาม
ใช่แบบ
อืม
นะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวให้น้องๆบวกกันก่อนเดี๋ยวเราไปดูชุดว่ายน้ำกันดีกว่าโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วไหนไอ้หลุยเฮียแม่งมีโคตรโคตรเยอะอะไร
ไหนพี่ พี่พี่เฟรม พี่ใส่นี่ได้ป่ะพี่เหมือนพี่เลย
ใส่ไหนใส่เฮียอะไรมันใส่ไม่ได้มันของผู้หญิง
ไม่พี่เหมือนกับเทยควายในเกมไงพี่
กระเทยควายเดี๋ยวเดี๋ยวกูตบ ไอ้นุกมันจะชอบไหมเอ้ยแต่มันมันมันไม่ใช่ชุดที่แบบเป็นชุดว่ายน้ำ
เฮ้ยนี่ไงอ้วน
เออมึงว่ามันมึงว่ามันชอบไหม
สีแป๊ดเนี่ย
ไม่ลองไม่รู้ก็ต้องซื้อไปให้เขาใส่
โอ้โหหลุยนี่ไม่มีการคิดเลยคือแบบว่าอยากจัดก็คือเอาเลยเหรอ
ใช่
แล้วทุกคนคิดว่าไงตัวเล็กแบบเท่าเท่าเท่ามึงเลยปะเนี่ยอันไหนไหนลองดิ
อะไรพี่ไม่ใช่ละ
อันไหนลองลองลองพูดหน่อยอ่ะลองลองลองแปลงเสียงเป็นเสียงผู้หญิงหน่อยดิอ่ะดิ
ฮัลโหลค่ะ
อันนี้ดีดีอันนี้อันนี้มาทำท่าด้วย
ไม่เอาพี่
ไม่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเราจะเลือกเนี่ยเนี่ยเซตเนี้ยแกว่ามันจะเอาไหม
แล้วพี่ดาวเขาก็ใส่แนวอย่างเงี้ย
เอาใช่เหรออย่างนี้เลยเหรอแต่ว่าใจกูอยากได้เป็นสีชมพูเว้ยเฮ้ยแต่ชุดชุดนี้น่าน่าน่าโดนอยู่นะชุดนี้
ใช่
เออชุดนี้สวยอยู่
น่าโดนอยู่นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเวลาเลือกก่อนตอนนี้ถึงที่แล้วดูดิว่าจะชอบแบบไหนดี เยสไอ้หลุยสรุปยังไง
ได้แล้วพี่
ได้แล้วเหรอแพรแกจัดจัดจริงๆเหรอ
ใช่
เออเขาเลือกเองเลยแกเนี่ย
เนี่ย ตอนแรกจริงๆบอกว่าเราจะแกล้งมันไม่ใช่เหรอจะแกล้งมันแล้วมันจะชอบจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้แหละแต่นุกต้องใส่นะนุกมันแพงนะนุก
หัวไปตัวกี่บาทมึงพูดไปดิ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเฮียอะไรไอ้หลุยไอ้สัตว์ตัว
ชุดเมื่อกี้
ชุดเมื่อกี้หมดไป
สามพัน
สามพันกว่าไอ้หลุยมึงคิดว่าไง
สามพันห้า
หลุยวันนี้มึงว่ามึงมึงมาเป็นเพื่อนกูหรือว่ามาเป็นลูกกูหนึ่งวันเนี่ยเอามึงพูดดิ
มาเป็นลูก
โอ้ เฮ้ยเหมือนนะเหมือนพ่อลูกไหมว่าเหมือนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงพาไปกินข้าวด้วย
อะอะอะไรอะไรนะ
มึงพาไปกินข้าวด้วย
มึงพูดมึงอ๋อมึงพูดมึงกับกูด้วย
ไม่เล่นโลในเกมโลในเกมผมอายุเยอะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ่ะโลในเกมอายุเท่าไหร่
สามสิบ
โอ้โห เถ่าชิบหายเลยแล้วแล้วโลจริงอะ
สิบหก
อะไรดีสิบสี่หรือสิบหก
สิบหก
เย็ดเอ้ยเอาสุดใจของอะไรเฮียนั่งเนียนเลยสัส
เหม่อเลยอะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งชุดไอ้หลุยเสิร์ฟแม่งเลยไอ้เหี้ย
หิวข้าวแล้วเนี่ย เร็วพี่จะดูเลยนักหนาตุ๊กตาเนี่ย
เอ้าก็กูอยากรู้มันเป็นยังไงไอ้ที่หลุยมึงไม่เคยไม่เคยเหรอนี่กูจะบอกให้นะการที่เราจะซื้อตุ๊กตาเนี่ยคือเราต้องดูให้ดีก่อนคือกูยังคิดอยู่เลยว่า
ไม่แล้วพี่จะซื้ออะไรนักหนาตุ๊กตาเอาไปทำอะไร
เอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นเหรอบางรุ่นเนี่ยอ่ะมึงยังดูอย่างอันนี้ใช่ไหมตัวราคาอีกอย่างหนึ่งแล้วมันมีอีกตัวนึงที่กูชอบนี่คนดูเดี๋ยวผมเอามาให้ดูเนี่ยไอ้หลุยเวลามึงซื้อให้สาวนี่มึงเคยซื้อไหม
ไม่เคย
เอางี้เดี๋ยวกูไปเรียกพนักงานมาดีกว่า อันเนี้ยครับเนี่ย มันต่างกันยังไงพี่มันเป็นคนละรุ่นเหรอครับหรือว่าไง
ราคาเท่ากันค่ะ
ถ้าไม่พาจะ
พันสองเก้าสิบ
ฟ้องนะ
อ้าวแพร
พี่พนักงานครับ
พันสองแล้วอันนี้ไม่ใช่พันห้าหรอ
มีแต่ตัวเล็ก
พี่
เอา
ค่ะที่ราคาไม่
พนักงานครับ
อะไรหลุย
เท่ากัน
ถ้าผมเลือกตุ๊กตาเนี่ยงั้นจะฟ้องเมียน้อยนะ
เจ็บก็ตกเลย ไอ้หลุย
เอ้าอันนั้นไม่ใช่พันห้าหรอ
เอ้าพันสองอ่ะโอ้ยดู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  พันสองเก้าสิบ
เอ้าเหรอ
เหมือนกัน ไอ้หลุยพูดซะแบบว่าพนักงานเดินหนี ก็เสิร์ฟเลย
เอาจะเอาแล้วจะเอาสีไหนล่ะ
เอาสีไหนดีหลุยเอางี้
อันนี้มันดูอ่อน
ให้คนดูช่วยเลือกดิอันนี้อันนี้จะซื้อให้เป็นพิเศษเลยแต่กูคิดไม่ออกจะเอาสีไหน
สวยทั้งสองอ่ะ
ก็เป็นสีนู้นก็เป็นสีนู้นเออ
สวยทั้งสองแต่เลือกไม่ถูก เอางี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาระหว่างที่เราคิดไปแดกข้าวไหมอยากแดกอะไรมึงรีบ
พี่ซื้อให้จบกันเถอะ Care Bear เนี่ย
ไปกินข้าวก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันกูหิวละกูโมโหมึงเนี่ยไอ้สัตว์ไปเฮีย
โอ้โห
โอเคครับทุกคนวันนี้ลูกหลุยลูกหลุยอยากกินอะไรไม่รู้กูถามอะไรก็ไม่แดกเป็นไงแดก เค เอฟ ซี ไปแทน แล้วนี่คือเป็นไงบ้างครับวันนี้แบบคือมึงไปพูดมาเมื่อกี้กูอยากจะถีบมึงมากเลยเขาเดินหนีเลยมึงเข้าใจปะมึงอายไหมกูถามดิ
อร่อย อ่าไม่รู้เอาหน้าไปไหนเลย
เออเฮ้ยนี่กูไหนกูลองกินหน่อยดิไอเนี่ยไอ เค เอฟ ซี ที่โคราชเนี่ยอร่อยจริงปะ
มันก็เหมือนกันพี่
หืม
มันก็เหมือนกันหมด
หืมได้ข่าวว่าเพิ่งดัดฟันมาเป็นไงบ้างครับหล่อขึ้นไหมจริงป่ะไหนขอแบบแอคแอคหน่อยดิแบบแอค
อยากไปถอดกินไม่อร่อยนะ
เย้เชื่อไหมวันนั้นบอกว่าเอาเงินไปทำอะไรนะดัดฟันสุดท้ายบอกว่าไงซื้อซื้ออะไรซื้อไอโฟนอันแน่ ไงอร่อยไหมหลุยวันเนี้ยวันนี้ต้องขอบขอบคุณไอ้หลุยนะที่แบบไปเลือกของเป็นเพื่อนเพราะว่าบางคนถามว่าเอ้าพี่ทำไมไม่เอาไอ้มาลีมาด้วยก็ไอ้มาลีมันซึมสลืออยู่ถูกไหมมันเพิ่งตื่นมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่ทีเนี้ยมาลีอ่ะมันก็มีของขวัญของมันอยู่แล้วไงทีเนี้ยไอ้หลุยอ่ะอยู่ใกล้นุกสุดผมก็ไม่รู้จะถามใครถูกไหมก็เลยต้องต้องถามมันนี่แหละเพราะว่านานๆที่เราจะได้คุยกันทีแต่ว่าพอมีหลุยไปด้วยปุ๊บอันนี้พี่ผมว่าอันนี้ถูกใจอันนี้ถูกใจมันอยู่ด้วยกันบ่อย ใช่ไหมเออโอเคทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับทุกคนไอ้หลุย ขอกินคำโป่งสักทีนึง
โหกินไม่ได้
ทำไม
มัน
มันทำไม
หลายปัจจัย
อ้าวแยะ แอคไงอือนี่ดูดูครับน้องๆดู ดูเนี่ย อืม อืมอร่อยมากไม่ใช่อะไรนะอร่อยเลยนะ
ฮะ
<laughs> มองหน้าเลยเฮียโอเคทุกคนไปละไว้เจอคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะใครอยากให้ผมซื้อ Care Bear เพิ่มนะกดบวกมาเลยเดี๋ยวจัดให้จุ๊บจุ๊บไหนมึง bye bye คนดูดิ เอามันไม่จบมันไหนมึงลองจบคลิปให้กูดูดิ
หึ
มึงลองจบคลิปดิ
ก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เฟรมด้วยนะครับ
มึงพูดดังๆนี่เขาไม่ได้ยิน เย้ยี่นี่มีอายมาโอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย